こんにちはสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Japanese by Nan Channel สอนภาษาญี่ปุ่น สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นจาก外出自粛中の過ごし方หรือการทำกิจกรรมแก้เบื่อในช่วงละเว้นการออกจากบ้านกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกค่ะ映画を鑑賞する
映画を鑑賞する。
ก็คือการดูหนังค่ะ読書をする
読書をする。
แปลว่าอ่านหนังสือ กิจกรรมถัดมา 日本語を勉強する
日本語を勉強する。
ก็คือการเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างที่ทุกคนกำลังทำอยู่ในตอนนี้ค่ะペットと戯れる
ペットと戯れる。
แปลว่าการเล่นกับสัตว์เลี้ยง หรือเราสามารถใช้คำว่าペットと遊ぶแทนได้ค่ะ ถัดมาค่ะ ガーデニングをする
ガーデニングをする。
แปลว่าการทำสวน 運動をする
運動をする。
ก็คือการออกกำลังกาย 筋トレをする
筋トレをする。
ก็คือการเล่นกล้ามหรือการออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อนะคะ ถัดมาค่ะโยกะโอสุรุ
ヨガをする。
แปลว่าเล่นโยคะค่ะ ถัดมาค่ะโกโรโกโรสุรุ
ゴロゴロする。
แปลว่าการอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรค่ะทาเบมากุรุ
食べまくる。
ก็คือการกินวนไปค่ะ หรือการเอาแต่กิน โดยคำว่ามากุรุนี้นะคะ จะใช้ร่วมกับคำกริยานะคะ รูปมาแล้วตัดมาทิ้งนะคะ จะแปลว่าการเอาแต่ทำกิจกรรมนั้นๆ เรามาดูตัวอย่างอีกกิจกรรมหนึ่งที่ใช้คำว่ามากุรุนะคะ ก็คือเนมากุรุ
寝まくる。
แปลว่าหลับวนไปหรือเอาแต่นอนค่ะ ถัดมาค่ะเน็ตโชปปิงกุโอสุรุ
ネットショッピングをする。
ก็คือการซื้อของออนไลน์ค่ะฮิโตริแฟชั่นโชว์โอสุรุ
一人ファッションショーをする。
ก็คือการลองชุดหน้ากระจกค่ะ ถัดมาค่ะ音楽を演奏する
音楽を演奏する。
แปลว่าการเล่นดนตรี ถัดมานะคะฮิโตริคาราโอเกะโอสุรุ
一人カラオケをする。
ก็คือการร้องคาราโอเกะแบบชายเดี่ยวค่ะ โดยฮิโตริแปลว่าคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นฮิโตริคาราโอเกะก็คือการร้องคาราโอเกะแบบคนเดียวค่ะ กิจกรรมถัดมานะคะฟุราดานสึโอสุรุ
フラダンスをする。
ก็คือการเต้นระบำฮาวายค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะダンスを披露する
ダンスを披露する。
ก็คือการเต้นโชว์ค่ะ ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใครมีกิจกรรมทำแก้เบื่อในช่วงกักตัวนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย